รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
วันนี้เขาแสดงตอนอะไรเหรอครับ
ตอนหนุมานถวายแหวนจ้า
อ้าวเขากำลังโหมโรงอยู่พอดีเลยเฮ้ยเราไปดูเลยดีไหม
ดีครับ
อ้าวไป
สนุกจังเลยครับเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาดู
คนเชิดหนังนี่เขาเก่งจังเลยนะคะ สามารถทำให้ตัวหนังเนี่ยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้
การจะทำให้ตัวหนังใหญ่ที่มีภาพแบนๆเนี่ย ดูมีชีวิตชีวาได้มีอารมณ์คล้อยกับตามเนื้อเรื่องได้นั้นเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าผู้เชิดจะต้องทำท่าเต้นขยับไปตามจังหวะดนตรี ต้องยืดยุบกระทบเท้า ขณะที่มือทั้งสองข้างก็ชูตัวหนังขึ้นสูงตัวหนังพระก็ทำท่าทางอย่างพระตัวนางก็ทำท่าอย่างนางตัวยักษ์ก็ทำท่าอย่างยักษ์คนพากย์ก็ต้องมีความชำนาญในเรื่องที่จะเล่นต้องจดจำคำพากย์บังคับได้ต้องเข้าใจว่าตอนใด จะให้เสียงขึงขังตอนใดอ่อนโยนนอบน้อมคนดูจึงต้องใช้จินตนาการตามไปด้วยไม่เหมือนกับการที่เราดูหนังสมัยใหม่ที่เขาแสดงให้เสร็จหมดทุกอย่างเลย
และยังต้องมีดนตรีเนี่ยบรรเลงอยู่ข้างหน้าด้วย ซึ่งในหนังสือนั้นเขาบอกว่าเป็นวงดนตรีปี่พาทย์ที่มีเครื่องดนตรีพิเศษอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือปี่กลาง กลองตี่ง และก็โกร่ง
ตัวหนังมีตั้งเยอะ แล้วคนเชิดเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่า ตอนไหนจะทำท่าอะไรและใช้อันไหนอะครับ
จริงๆแล้วการแสดงหนังใหญ่แต่ละตอนเนี่ยต้องใช้ตัวหนังที่มีลักษณะทำท่าทางแตกต่างกันหลายตัว และตัวหนัง ต้องครบตามเนื้อเรื่องที่แสดงในชุดนั้น จึงต้องมีผู้รู้ในเรื่องที่จะแสดง รู้ว่าตัวไหนจะออกก่อนออกหลัง คอยจัดตัวหนังเรียงตามลำดับ ตามบทพากย์เพื่อให้คนเชิดหยิบไปเชิดได้โดยเร็ว แล้วก็ไม่ผิดพลาดด้วย ที่เราเรียกกันว่าคนออกหนังหรือว่าคนจัดหนังไงล่ะ
กว่าจะเป็นการแสดงหนังใหญ่ที่เราเห็นกันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ และที่น่าเสียดายเลยก็คือเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยก็คงจะมีโอกาสได้รู้จัก และก็ได้ชมศิลปะอันเก่าแก่แบบนี้น้อยลงไปทุกทีแล้วล่ะค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงมีพระราชดำริเพื่อให้อนุรักษ์ตัวหนัง 313 ตัวเอาไว้ ส่วนที่เราเห็นในการแสดงเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวหนังที่ทำขึ้นมาใหม่
การสืบทอดเราเริ่มตั้งแต่ทีแรกองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นโครงการพระดำริของพระองค์ท่าน แล้วก็การสืบทอดทางวัดขนอนเราเนี่ยก็รับพระดำริตรงนี้มามีมหาวิทยาลัยศิลปากรรับในเรื่องของการผลิตตัวหนังก็คือการทำตัวหนัง ส่วนในเรื่องของทางวัดเนี่ยเป็นการดึงเยาวชนเข้ามาเรียนรู้มาศึกษา สมเด็จพระเทพมีพระดำริว่าน่าจะให้ใช้เยาวชนเนี่ยเป็นผู้ที่สืบทอดมรดกการแสดงตรงนี้ นอกจากการแสดงแล้วก็จะมีดนตรีไทยเนี่ยทางวัดเราได้จ้างปราชญ์พื้นบ้านที่มีความรู้ดนตรีไทยเนี่ยมาสอนเด็กนักเรียนสอนเยาวชนนะคนใกล้วัดใครเข้ามาสนใจอยากจะมาเรียนรู้
ดีจังเลยนะคะที่เราเนี่ยยังมีแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะดีๆแบบนี้อยู่
ถ้าดาวกับภูเขาสนใจศิลปะแบบนี้เนี่ยวันหลังลุงจะพาไปดูอีกดีไหม
ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ